อ่ะโอเคมา คลิปนี้เป็นคลิปแจก launcher เนาะ นะครับสำหรับสายฟรี ผมก็มีแจกอยู่ประมาณสิบตัว นะครับ ก็ลองมาหาดูเอา ถ้าใครอยู่ใน Discord ก็น่าจะ เห็นอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่ใน Discord ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้กับลิงก์ตัวนี้ นะครับ เป็นลิงก์รวมถ้าใครไม่อยากเข้า Discord เนาะ โอเค พวกนี้จะเป็น อ่า พวก C Sharp นะครับ พวกหลังๆเนี่ย ก่อนหน้าก็จะเป็น วี บี มันจะแก้ง่ายนะครับ ส่วน C Sharp ก็จะยุ่งยากนิดนึง แต่ก็ ง่ายเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ โปรแกรม อ่า มาพูดถึงโปรแกรมที่ต้องใช้นะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย โหลดให้เรียบร้อยเนาะ ตามเน็ตลอง search กันดู พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปหาเปิดโปรเจกต์เรามา ไม่ใช่เปิดโปรเจกต์ ให้เราไปโหลด ตัว launcher เนี่ยที่เราจะใช้เนี่ย ผมจะลองใช้ตัว อ่า เป็นตัวนี้แล้วกัน เนี่ย เป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ได้ มินิ พี สอง เนี่ย วิธีโหลดก็คือกดเข้ามาในลิงก์นะครับ ลิงก์เนี่ย กดเข้ามา รอมาสักครู่เนาะ เน็ตช้า พอเข้ามาปั๊บเนี่ยให้เรากดโหลดตรงนี้เลย อ่ะ กดเซฟ ตรงนี้ถ้ามันขึ้นงี้ให้เรากดเก็บไว้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไฟล์ .exe ออกนะครับ มันก็เลยขึ้นแบบนี้ อันนี้ให้เราแตกไฟล์เลยก็ได้ อ่า สักครู่ โอเค เราโหลดแล้วเราแตกไฟล์มา คลิกแตกไฟล์อันบนนะ อันนี้ คลิกแตกไฟล์เนี่ย โอเค พอมามันได้หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากดเข้ามาในนี้อันแรกเลย ให้เรามาเปิดไฟล์ตัวนี้นะ ที่นามสกุล อ่า เอส แอล เอ็น เนี่ย เดี๋ยวมันคลิกเปิดเลย ถ้ามีโปรแกรมแล้วมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย เนาะ โอเค หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้ ก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี้ได้ที่ property ตรงนี้ นะครับ ส่วนวิธีแก้ ไอ พี ให้เรามาที่ ฟอร์มเนี่ยหรือกดดับเบิลคลิกก็ได้ โอเค ถ้าใครเป็นอย่างนี้เนี่ย ให้เรามาเปิดฟอร์มสองเลย ไอ พี ของอันนี้จะใช้ Windows Form ในการทำเนาะตอนที่ผมทำก็คือ ไอ พี ก็จะเปลี่ยนตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้คือ ไอ พี แล้วก็เปลี่ยน ไอ พี เราไป ส่วน wpf อ่ะเดี๋ยวผมขอโหลดของ wpf นิดนึง ส่วนของ VB ไม่ต้องหรอกมั้งเพราะว่ามันมีแค่นั้นแหละ VB แค่สองบรรทัดเนาะ wpf ผมโหลดมา สักครู่ save save ขึ้นแบบเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าผมไม่ได้เอาไฟล์ .exe ออก อันนี้ wpf อ่ะลองเปิดมา ไฟล์เดียวกันเนาะก็คือ sln เนี่ยก็มาคลิกมา ตรงนี้ก็รอมาสักครู่อ่า ตอนแรกเปิดมาเลยมันจะยังไม่มีอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาโล่งๆ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้อ่า main window เนี่ยดับเบิลคลิกนะเนี่ยพอมาอย่างนี้เนี่ยให้เรากด play ก็ได้มันได้ง่ายๆ โอเค พอมาอย่างนี้เนี่ย มันจะเด้งมาตรงนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบน เนี่ยผมจะเขียนมาอยู่ ไอ พี server FiveM เนี่ย ก็คือสองอันนี้จะเป็นพอร์ตกับ ไอ พี อันนี้จะเป็น ไอ พี อันนี้เป็นพอร์ต ส่วนที่ สาม ถ้าเรามาเปลี่ยนข้างล่างตรงนี้นะครับ ประมาณบรรทัดที่เจ็ดสิบลองดู มันเช็คนู่นเช็คนี่แล้วมันจะมาแถวนี้หรือว่า search หาไม่พบ FiveM dot exe ก็ได้น่าจะขึ้นอยู่นะ ก็จะเจอเนี่ย แล้วก็เปลี่ยน ไอ พี ที เอส สาม ตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าตาก็ลองไปแก้กันเองแล้วกัน ว่าอยากได้หน้าตาประมาณไหน ผมก็มีตัวที่มันเป็น เป็นแบบหน้าตาโล่งๆอยู่ก็คือตัวนี้สำหรับคนที่จะไปออกแบบเอง ผมก็ได้ทำไฟล์เชื่อมต่อไปให้เบื้องต้นนะนี่ประมาณนี้สำหรับใครที่โอเค แก้ไม่เป็นเลยก็ผมก็มีขายเนาะก็คืออันนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็มี อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่ผมทำอันนี้ตัวที่สองเป็น วี สอง นะครับร้อยหนึ่งร้อยเดียวเอง ถ้าใครทำไม่เป็นจริงๆก็ซื้อได้เนาะโอเค ประมาณนี้ คลิปนี้มีประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord กับลิงก์โหลดไว้ให้ ก็คือเป็นลิงก์โหลดตัวตัวตัวนี้เป็นลิงก์รวมนะครับภายในลิงก์ก็จะมีพวก launcher ทั้งหมดเลยที่ผมเคยทำไว้ ก็หาโหลดเอานะครับ ประมาณนี้คลิปนี้มีแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม